วันนี้เป็นวันแรกแจกท่าดอกกุหลาบใช่ไหม กดเข้ามาดู
ไปเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทอง
เล่น30 นาที
ใจเย็น
ได้กล่องเล่นครบ60นาทีได้ปืน เล่นครบ120นาทีให้ได้ดอกไม้กับ เลือกเอาระหว่างท่ากุหลาบกับบัตร5ใบ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักไป
ใครมีไทย
สลับเกมกันไปเรื่อยๆ
ไหนก็ พักก็ไปเล่นรถต่อ
รถไม่มีรถพังรอซ่อมอยู่
อ้าว
ไป
เราซ่อม
เอารถไปซ่อมอยู่ตอนนี้ต้องมาทำภารกิจเอาดอกกุหลาบก่อนปะ มาเกมแรกภารกิจล่าดอกไม้ครับถ้าดอกไม้ก็มาแล้งกันก่อนเลยเกมแรก
ถ้าดอก ดอกทอง
ดอกทองดอกทองหนูก็เอาไปคนเดียวแล้วกัน
ทองแลกปืนหน่อย
จะเอาอะไรมีสกากับซองรัว
เอาไอ้เด้เอานี้แลกกับตา
เอาอะไร
พี่แอลรอเก็บ
เอาไปเอาปืนมาโอ้โหปืนยิงเป็ดปืนอะไรวะนะ แอลจะเอาปะล่ะเปลี่ยนกันปะล่ะเอา
เปิดแห่แห่ขบวน
เอาUMP มาเหมือนเดิมอีกโอ้โห มีแต่ปืนใกล้เลยทีเนี้ยเดี๋ยวหาปืนไกลก่อนโอ้โหข้างบนก็มีแต่สไน
เฮ้ยแต่อยู่ เฮ้ย พี่แอลทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
เขาจะแกล้งพี่เลยแกล้งไม่ทัน เออชนฉัน ไป โอ้โหเชียวทะลุออก <laughs> ข้างล่างรถกระบะเลย
ไปด้วยไปด้วย
เออมีคนยิงมีคนยิง
คนก่อน มาไม่มีอะไรช่วยเลย
เออ
ชุบหน่อยหนูอยากเอาจองควง
มันอยู่ไหนอ่ะ
หนูอยากเอาจองควงกับตัว
มันอยู่ข้างนอกโอ้ทางนี้ก็มี
เนี่ยเขาไม่นั่งรถอ่ะ
โอ้โห มาเกมสองไปหมดทั่วไปกัน
เด็ก ข้าว อุ้มจัด
โอ้ข้าง ข้าง
ทำไม
ซุบซุบซุบไปนอนชุบเฉยเลย <laughs> มาดักนั่ง
บทมันคงไม่ชุบกันหรอก
มานั่งซุ่มอยู่ตรงเนี้ย แสงมันเพิ่งหยุดเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ยิงไปสิครับ
ที่ทำไมวงมันตั้งใหญ่แต่ ทำไมคนมันน้อยอย่าง
ล่วงไปสิครับ ตาย มันวิ่งลงมาเมื่อกี้เนี่ยคนหนึ่ง หมดยังไม่รู้ มันวิ่งลงมาคนหนึ่งหมดยังไม่รู้
ไหวไหม ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแหละ
โอ้โหยิงหัวเดียงแป๊ด โดนตัดหน้าไปแล้วครับ1คิว ตายไม่ตายล่วง แอลเก็บไปอีกหนึ่งสามมัน สวย โอ้ชนมันชนมันโอ้โหตายก่อน <laughs> ล่วงต่อหน้าต่อตาเลยกำลังจะเหยียบอยู่แล้ว
โดนไม่ทำ โดนเจ็บ
เฮ้ยชนกันชนกันชนกัน
โอ้
อีก
ขับยากจังรถ
สามคนอีกสามคน
ตายยัง
ตายหมดแล้วมั้ง เอากำลังจะขี่รถไปชนะซะงั้น เกมที่3ไปโหมดทั่วไปแบบเจ้มจนไป วิ่งเข้าไป MP40 ยัดหน้ามันเลย โอ้ตั้งโคโน่ โอ้ไอบอเกือบติด วิ่งแอบ มาแล้วมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว มันขึ้นมาข้างบนแล้วมันลงมาแล้ว ยิงมันสวยนั่นแหละ ยิงตูดมาเลย เรียบร้อยเก็บไป3เครื่องก็กระตุกกระตักอีกแล้ว โอ้ยข้างบนข้างบนหรือข้างใน ไม่นะ มันยืนหัวโดอยู่นั่นน่ะมันยืนหัวโดอยู่หลังคา เอ้ยเหือเรียบร้อยทำอะไรนะ4แล้วก็จะไปที่เกมฟรีฟอร์อะไรนี่ไปยิงกันเองแล้วงานนี้เกม4สะสมเวลาไปเรื่อยๆเปิดมาแล้วครับ ตายไปสิครับหัวแตกไปแล้ว
ลองโปแล้วเนี่ย
ตายไป2อันอยู่อันดับ1เฉยเลยทีนี้
อะไรวะ
ตายยิงใครวะนะยิงแอลหรือเปล่านะ
ลูกของอยู่
ยิงแอลแน่ๆเฮ้ยใครยิงฉัน หัวแตกโอ้โหลากกว่าจะขึ้น ใครเอาสไนมาวะนะเฮ้ยล่วงสอง ล่วงคู่มันล่วงแล้วก็ล่วง โอ้โหล่วงอีกแล้ว ออกมากำลังจะดีเลยได้ที่หนึ่ง ได้อันดับหนึ่ง ใครเอาสไนมายิงว่าล่วงอีกแล้ว เฮ้ยโดนหลอยหลังเดี๋ยวไปยิงตัวหน้าโดนตัวหลังยิงซะนะ วิ่งออกมาจะเจอใครบ้าง กำลังวิ่งออกมาใครใส่ชุดขาววะ โอ้ตายยากตายเย็นจัง โอ้ไม่เอาลูกซอง L L ใช่ไหม L ใช่ไหม โอ้โหโดน L ยิงตาย <laughs> หายไปดิครับผู้ใดนี่ โอ้ทั้งหน้าทั้งหลังซ้ายทั้งขวาจะไปทางไหนดีล่ะครับเนี่ย เออ ตายดิเฮ้ย โอ้มายิงลอดรูไปได้ไหมเนี่ย อ้าวยิงลอดรูไปก็ได้วะ เออใครวะเกื้อกูลเหรอ โอ้ มาลอยหลัง กำลังส่องรูยิงกำลังส่องอยู่รูยิงเขาอยู่
ความโดนไอ้นี่ โดนไฟ
ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ เอออย่าเพิ่งยิงค่อย ขอโทษใครวะเนี่ย ตายวะมันยืนแอบมุมอยู่ โอ้โหยิงไม่ล่วง ใครวะเนี่ย
ชีวิต คือเรา
อ้าว
ผู้ตายอ่ะ
หมดเวลาใครได้ที่หนึ่งเนี่ยนะเกมที่ห้าเกมที่ห้าแล้วก็ไป4-4
ก็มีเยอะอยู่นะ ได้จัดการเลยกับดักระเบิด
โอ้โห
ยิงนะพี่อาร์มจะตายดิ
สวย
ต้องเผื่อไว้
เอา
กลับไง
เบอร์สามโดนลุมแล้วเบอร์สามโดนเพื่อนมันมายิง เขามีตัวชุบสวย เหลืออีกตัว
เอาไปหมดแล้วเพื่อน
เอาเกลืออยู่ข้างล่างเกลือ
เดี๋ยวก็
เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว ตัวเดียวอีกตัวเดียวมันมาแล้ว สวย อยู่ทางโน้นกี่ตัวนะแอลเอาอยู่ล่วงไปแอลเก็บไปหนึ่ง มันมาแล้ว
โดนลุมตรงนี้
โอ้ยติดโล่ ที่หกแล้วก็ไปที่ซีซีจัดอันดับไป โดนหัวพอแตก หมดเลยครับ โอ้โหล่วงซะงาม
ยก
โอ้โห กระโดดไม่ทันเลยโอเคไปสุ่มแผนที่เกมนี้เกมที่ห้าเกมที่หกไม่รู้ลืมแล้ว เกมที่ห้าที่หกก็มาสุ่มแผนที่กราฟแลนกันครับ มันคือโหมดอะไรเนี่ยโหยิงกันอยู่ข้างโน้น อ้าวตาย โอ้โหล่วง มีคน เกื้อกูลแน่ๆเลย ตาย โอ้โห โอ้โห อ้าวตายได้สกา อันดับหนึ่งหายไปแล้ว หมด โอ้โหใครมาข้างหลังโอ้โหกระโดดออกไปยิง ตาย UMP โอ้โห L ก็จะไปสุ่มแผนที่การเรียนไปตีเบสบอลใช่ไหมปะ
ใครได้ของดีตานี้ เดี๋ยว ของสูงแน่ สูงแน่
เลือกค้อนดีกว่า
แอลโดนแน่
เลือกกระทะเลือกค้อน จะมาทางนี้หรือเปล่า ตี ดีเกือบไม่รอด เกือบไม่รอดมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยเห็นอะไร
มันไม่ค่อยมาทางนี้เลยเนี่ย
วาสนาคนเล่นเกมนี้เปล่า
ไปแล้วเว้ย มันพุ่งไปทางโน้นแล้วใครไปอยู่หลังคานะใครไปอยู่ข้างบนนะ
ตีให้พี่เอลนะ
ตีไปแล้วครับ ลอยไปขึ้นเข้าไปข้างบนแล้วไปหลังคาตีลงมาอีก เกือบโดนโอ้โหเลือดเกือบหมด เโอ้โหตีไม่ทันภารกิจยังไม่เสร็จก็มาทำภารกิจต่อแต่น้องแอลได้ท่าดอกไม้มาแล้วแต่สายพียังไม่ได้ขาดอีก58นาทีได้ไป62แล้วไปทั่วไปนี่แหละ
ยังไม่โดนตีเลย
โอ้โห
ตุ้มระเบิด
มาดิมาดิขี่มาอีกดิ ขี่มาอีกดิ มาดิ เอาแตกอีกโอ้ บอทหรือเปล่า อ้าวแกล้งอีกแล้วเดี๋ยว
ทำไมรู้ไอวอลได้แล้วพอเป็นโปร
เอาวิ่งหน้าตั้งมาอย่างนี้ละบอท ทำไม GM ทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมให้น้องวิ่งหน้าตั้งมาอย่างนี้อ่ะ
น้องบอกว่าปืนนี้ไม่โอเค เปลี่ยนปืนดีกว่า
วิ่งแบบไม่สนใจใครเลยอ่ะ มันน่าจะยิงได้นะนั่งข้างหลัง ดูดิครับสาวปีศาจนั่งกระบะข้างหลังไปรถไม่ได้แต่งด้วยรถเก่าๆเดิมๆเพิ่มเติมคือบอทใช่ไหมข้างหลัง ยิงไปสิครับล่วง ตาย โอ้ชนะ ไปกันเรื่อยๆเหนื่อยก็พักใกล้จะได้ท่าแล้วท่าส่งดอกไม้น้องแอลได้ไปก่อนแล้ว โหดูบอทมัน เจอ ล่วงไปเลยครับ โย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 
รู้มันมีกระดาษก็เมื่อกี้มีไปด้วย คนมันไม่ยอมผม
ขี่รถหนีแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ ถอยก่อนถอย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  จะไปไหนวะชนมันดีกว่าไหม นี่ไงกระเด็นไปซะ
ไหม
ชนไปดิครับกระเด็น ถอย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  โอ้โหตั้งไอวอลแล้วโอ้โห
อันที่สอง
ได้ที่สองโอ้โหชนไปกระเด็นไปสองคน เหรียญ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 มีตุ๊กตุ๊ก เอามีคนเนอะ โอ้ กระโดดหมุนตัวไม่ทันมาสองซ้ายขวาเลยเรียบร้อย ใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้วได้89นาทีแล้วไปกันต่อเรา
อีกไม่
เล่นอีกเกมสองเกมก็ได้ถ้าให้ดอกไม้ของสายเติมละมั้งนี่สายเติมมีเครื่องละมั้งเนี่ย GM มาแจกยกเซิร์ฟนี่ทำภารกิจ เนาะ
แต่ว่าถ้าเป็นสายเติมที่เขาเติมแบบช่วงแรกเขาก็ไม่เสียใจเท่าไหร่
เออ
ถ้าเขาเติมแบบปีที่แล้วเขาก็น่าจะไม่เสียใจมาก
สายเติมมีเครื่องอ่ะเดี๋ยว GM ต่อไปเอาอะไรมาแจกอีกของสายเติมนี่มีเครื่องอ่ะ <laughs> เอาวิ่งมาในกระเป๋าสาม สวยไม่สวย
เพราะว่า เอ็มเขาไม่ค่อยแจกไงดาบคาตานะ
เออมีแต่เติมเอาไง
แต่มาเขา ไม่แจกอยู่แล้ว
แต่อันนี้เขาทำมาคนละแบบไงเขาไม่ได้เอาของสายเติมมาแจกไง ถ้าเอาของ
แล้วมันก็เติมได้ มันเติมได้
ไม่ถ้าเอาแบบของสายเติมมาแจกเนี่ยก็มีเครื่องกันอีก
ใช่
เดี๋ยวสายเติมเขาจะบอกโหร้องให้กูเติมเพชรเติมกัน <laughs> เยอะแยะเรามาแจกทีหลัง วิ่งไปโกดังดีกว่าไปแอล
ไปกา
โอ้ย
ไปไป อ้าว
อยากทำเลย <laughs> เอาคืน
วิ่ง
โอ้โห โอ้โห วิ่งโดนยิงสะดุดรั้วโอ้โหหัวทิ่มเลย อ้าวเกลือล่วง
ช่วยด้วยไป
กล้องจะดักยิงอะกล้องดักยิงเอาปืนยิงรถยิงมาแล้วครับอ้าว RGS เหลือเอลอยู่คนเดียววิ่งวิ่งเลือดจะหมดแล้ววิ่งอีกนิดนึงโอ้โหเกือบ เลือดอ้าว
พี่พงษ์อันนี้โหมดอะไรอ่ะอันนี้โหมดอะไร
<laughs> เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยได้ไป102นาทีก็ขาดอีก18นาทีครับจะได้ท่าของสายเติมแล้วเนี่ยสายเติมช้ำใจ สายเติมช้ำใจเพราะ GM เอามาแจกยกเซิร์ฟเลยงานนี้ทำภารกิจ มา เกมสงครามแคนเราจะได้ดอกท่าดอกไม้กันหรือเปล่าไป เวลาใกล้จะครบแล้ววิญญาณล่องรอย
ช้า
ตายไปเลยครับ
เก็บศพเลยพี่พงษ์
เกลือเก็บไปหนึ่ง เก็บคาบ้านเลยครับเกลือเก็บไปหนึ่งเอากล้อง ลงไปกองแล้วโดนยิงอยู่ข้างล่างเกลือ มันจะขึ้นมาหรือเปล่านะโอ้ยทางขวาก็มี ทางขวาก็มี ข้างล่างก็มาทางขวาก็มี แต่เราเนี่ยสีลงไปกองเป็นศพมันมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ้าวเรียบร้อยหมดตี้
เรือ
ไปแลกเสื้อกันมาแล้วก็เราก็ไปหมดทั่วไปแบบเจ้มจนเพื่อกิจกรรมจะครบแล้วปะ นั่งแล้วนั่งแล้ว
เดี๋ยวหนูพาไปตุยนะ
วันนี้ใส่ชุดสีชมพูมา3 คนครับซื้อมาใหม่ เฮ้ยมันขี่รถไปทางรถไปทางรถตามมัน ตามมันโอ้โหติดก้อนหิน มันลงข้างล่างแล้วมันลงข้างล่างแล้วโน่นโน่นโน่นข้างหน้าข้างล่างข้างล่างทางขวาตาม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 
เหมื
ตามตามตาม
อนเขาจะปิดหนูเลยอ่ะพี่พองเหมือนเขาจะปิดหนูเลย
โอ้แดงแป๊ด ตาย ตาย ตายไปสิครับ
เป็นไง
ยิงเลย อะไรอ่ะ
อ้าว ชนะเฉยก็เรามาเก็บปืนในศพที่ยิงตายไอ้ที่ใครยิงตายเนี่ย ไปโอเคขาดอีก12นาที
สองไปสองเลย เฮ้ยทำไมหนูลากหัว
ร่วงเลย โอ้โห โอ้ยโอ้ยจะตาย
ยังดูไม่ได้อ่ะ
แรง เข้าเหรอ
ผมพี่พงษ์ดูไม่ได้เป็นไรไม่รู้มันบั๊กอ่ะ
ทำยาแป๊บ
ดาวดาวดาวหน้าพี่แอลดาวหน้าพี่แอลดาว ว้าวไม่มีอะไร
มาแล้วข้างหลัง สองตัวด้วย เอา ล่วงไปแล้วเพื่อล่วงไปแล้วแอลยิงมัน
โอ้โห
เรียบร้อยหมดตี้ขาดอีก7 นาทีไปจะได้ท่าดอกไม้ อยู่ข้างในอยู่ข้างหน้า
ไก่ 85ตับ2เดี๋ยวโดนแล้วข้าวเหนียว
โอ้โหจะกระโดดโดดไม่ทัน โอ้โหชาร์จเลยกันเลย
แล้วคือตายหมดแล้วเหรอคือปล่อยชานฮัลโหล
เพื่อโอ้โหไงทอง
พี่โย
ยิงแขนยิงมา
คือคนเล่นเกมอยู่
<laughs> คนหนึ่งก็ซื้อกับข้าวก็จะยิงก็ซื้อกับข้าวด้วยเอา โอ้มันติดโล่มันติดโล่สวย
น้อยมีเพียงแขน
ไม่ตัวไม่ตัวเพื่อนไม่ตัวอ้าวทางนี้ก็ติดโล่เหมือนกันต่างคนต่างติดโล่โอ้โห
ยิงมา ไม่อยากทำเลยอ่ะ
ตัวหนึ่งทางนี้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 
ไปหาอะไร
โดน เอ็นหนัก
โอ้โห โอ้ใครเอา skill ไปล็อกมันเนี่ยใครเอา skill ไปล็อกศัตรูไว้นะ หมด
สวยงามมาก ข้างบนข้างบนข้างบน
ล่วงดิเฮ้ยล่วงไปดิ
ซ้ำจากไหนวะไม่โผ
มันอยู่ข้างบนโอ้ยเหี้ยนี่ไงเหี้ยสองตัวเลย ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยโอ้ยยิงกู พี่พองยิงหนู ยิงมันสวยสวยอีกตัวนึงซุปเปอร์แน่ซุปเปอร์มาแล้วมาแล้วหลังกำแพงข้างกำแพง ข้างกำแพงข้างกำแพงที่ห้องพุทธเจ้าโอ้ย
ไอวอไม่มีโอ้โหกดไอวอลืมไอวอไม่มี
อ้าวหนูไม่ได้ซื้อปืนอ่ะใครมีปืนบ้างอ่ะว่ากูปกติ
โอ้ยมีตังค์ซื้อมากระบอกเดียวเองเนี่ย
เล่นกับไก่ เหี้ยเอ้ยซื้อก็ไม่ได้ซื้อ
โอ้โห โอ้หันขวามาจะวิ่งล่วงเลย
ก่อนจะไปมันก็ชอบก่อน
กดคูณยิงล่วงไปตัวหนึ่ง มาอีกตัวมันมาอีกตัว
ซื้อของมาด้วยส่งด้วยจ้า
โน่นเอายิงตูด
ไปจ้า
<laughs> ยิงตูดแล้วยิงเอวมันนั่นนะล่วงไปอีกตัว มันชบกันมันชบกันมันชบกัน มันชบกันมันชบกันมันชบกัน ขังไว้ก็ออกไปเลยเอา ภารกิจเราขาดอีก3 นาที ก็จะได้ท่า
3 ชั่วโมง
ขาดอีก3 นาทีก็ได้รับท่าดอกไม้ของสายเติมแล้วตอนนี้เจมเอามาแจกสายฟรี
ท่าส้นตีนแล้วครับรับท่าส้นตีน
ไป ขาดอีก3 นาทีเราก็จะได้ท่าดอกไม้ของสายเติมแล้วไม่เป็นไร เราเล่นเอานี่แพ้ชนะไม่เป็นไรมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน โอ้โหยิงมันไม่ร่วง นี่กระโดดสวนมาสวย
ตรงมา
โอ้โห
ตรงตรง
ยิงมันไม่ทันเลยโอ้โห
ตรง
เหลือตัวเดียว
ตรงตรง
เรียบร้อยกระกูลเก็บอีกแล้วครับ ตายไปซะเอาหมด โดนตัวซ้ายยิงแน่เมื่อกี้นี้สวย ตัวมาแล้ว โอ้โหวิ่งเข้าซอกอ้าว กั้นในวอ กั้นในวอไว้เฉยมันออกทางโน้นแน่ๆทางนี้ นั่นไงมันไม่ยอมออกมาก็เดี้ยงไปสิครับ เดี้ยงไปเลย เก็บมันเกมสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย เกมสุดท้ายด้วย ดันเอามา2กระบอกใช่ไหม อ้าว ไป เอาหมด ยังไม่ได้ยิงใครเลย
ได้ท่าแล้ว
ยังไม่ได้ยิงเลยชนะซะแล้วโอ้โห ได้เวลาได้ท่าแล้วครับตอนนี้ได้ไม่ได้ก็ต้องไปกดดูกันนะครับ นี่ไง ได้มาแล้วท่าดอกไม้ของสายเติม กดรับ กดรับท่า สุดยอดไปเลย
เชียบายา
ตกลง สวมใส่
เโช อากาตุเกปาลาโชโตเบียโบ
ได้มาแล้วภารกิจครับได้มาแล้วกับภารกิจล่าทำภารกิจอะไรนะ
ภารกิจรับดอกกุหลาบเล่นให้ครบ120 นาที
โอเค
เอาท่าวันวาเลนไทน์
วันนี้ก็วันที่17วันแรกก็เล่นจนได้ท่านะครับ เล่นกี่เกมก็ไม่รู้ตามโหมดต่างๆเล่นแล้วเหนื่อยก็พัก กินข้าวกันไปยกหนึ่งแล้วก็มาเล่นใหม่เล่นมาตัวโมงเลยครับเนี่ยโอ้โห4 โมงกว่าเล่นมาตั้งแต่10 โมงกว่า แบตเตอรี่ก็จะหมด ภารกิจตามล่าท่าดอกไม้ของสายเติม GM ก็มาแจกให้ยกเซิร์ฟกันเลย สายเติมสงสัยจะงอนแล้วมั้งเนี่ยมีเครื่องนะครับ <laughs> สายเติมมีเครื่องไงครับ โอเค ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จไป 120 นาทีวันเดียว วันแรกวันเดียวของวันที่ 17 แต่ GM ให้เวลา 17 18 2 วัน ภารกิจเราวันนี้ก็สำเร็จไปครับ
สำเร็จไปครับ
ครับลาไปก่อนปุยปุยส่วนคลิปหน้าจะไปทำอะไรกันดีกับท่าดอกไม้ต้องติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ปูนปูน
ทำ